สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เขาก็จะมาแนะนำแอปหาเงินเข้ากระเป๋า หรือหาเงินเข้า True Wallet ของเรานั่นเองนะคะ เขาก็จะมาแนะนำเป็นแอปอ่านข่าว สาม แอปที่จะได้ตังค์นะคะ วันนี้เขาก็จะมาแนะนำเป็นแอป cashzine ตัง ตังเบา <laughs> Funflip โอ้ยตังเบาอีกแล้ว ก็จะมาแนะนำแอปแรกเลยดีกว่านะคะ เป็น cashzine นั่นเองค่ะ ส่วนในแอปเนี้ยก็จะเป็นแอปที่ rate เหรียญ ถ้าเขาจะพูดง่ายๆก็คือ rate เหรียญก็จะน้อยกว่า สอง แอปที่เห็นต้นคลิปนะคะ ยำยำยำก็จะได้แบบว่าการ login แต่ละครั้งอ่ะ มันถ้า เจ็ด วันขึ้นไปก็จะได้ สองร้อย ต่อวันแล้วนะคะ นี่คือต่อวัน ส่วนกิจกรรมของเขานี่คือถ้าใครโน้มน้าว
ใครที่โน้มน้าวคนอื่นเก่ง เชิญชวนคนอื่นเก่งนะคะ สามารถทำได้แน่นอนค่ะ
คือแบบเชิญชวนเข้ามา คุณก็จะได้ สามหมื่น เหรียญต่อคนนั่นเองค่ะ นั่นคือกิจกรรมของเขาจ่ายจริงแต่เขาไม่เคยได้เพราะว่าเขาเชิญไม่ครบ แล้วก็ไม่เคยได้ที่หนึ่งเหมือนค่ะ เหมือนคนที่เชิญเป็นนะคะ ก็ค่ะใครสนใจกิจกรรมนี้ก็ติดตามกันได้เรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะเขาจะมาบอกเคล็ดลับ เคล็ดทำไมรอริงรอเรือเนี่ย เขาจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ คือโบนัสประจำวันเนี่ยนะสำหรับเขาคิดนะ นี่คือสำหรับเขาคิดว่าหลักๆแล้วมันมาจากเซลล์ไอคอนโซเลต ไฟเบอร์ แท็บจอย หมุนรับโชค และการเชิญเพื่อนเขาว่าน่าจะมาหลักๆ ส่วนอ่านข่าวเนี่ย ใครว่างจริงๆ อยากอ่านแล้วได้ไปด้วยก็ดีนะ เพราะว่าจะทำให้เราอ่านหนังสือได้คล่องสำหรับที่ใครชอบอ่านจริงนะคะ ก็ ก็จะพามาดูนะคะ เขาเคยแลก เขาเคยแลกตังค์จริงแน่นอนค่ะ อีกสองแอป เขากำลังเก็บตังค์แล้วเขากำลังจะแลกให้ทุกคนดูอยู่นะคะว่าได้จริงไหมหรือไม่จกตาหรือเปล่า หรือบ้งเปล่าแม่ เขาก็จะมาให้ดูอีกนะคะ ส่วนนี้ก็คือสูงสุดก็จะอยู่ที่ ห้าแสน คอยส์นั่นเองค่ะ ใครสนใจก็โหลดแล้วทำตามเขาให้ถึงกำหนดวันที่แอปเขาต้องการนะ คือไม่ใช่แบบเหมือนเขาอ่ะ เขามีประสบการณ์ก็คือแบบเล่นไปอยู่ดีๆ เอาแล้วคือไป report เขาเฉย แล้วคือเขาบอกว่าให้ดูดีๆ เออ กูผิด <laughs> คือกูผิดค่ะทุกคน แล้วเหวอดิ อ้าว อะไรกัน กูผิดแล้วคืออยากส่งเมลไปขอโทษเลยอ่ะ คือเขาเล่นไม่ทันเวลาของเขานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เป็นแอปตัวนี้จริงๆ <laughs> แอป Pop Slot นั่นเองค่ะ ส่วนตัวที่เป็น Express เนี่ย คือเขาเล่นไม่ทันจริงๆนะคะ เขาต้องขอโทษด้วย ในส่วนของ แท็บจอยก็จะมีต่างๆ เกมต่างๆ เช่นกันเลยทั้งสามแอปเป็นคล้ายๆกันนะ แบบแต่บางเกมก็จะ ใช้ เอ่อ แบบว่าให้ซื้อในเกมซื้อโปรโมชั่นในเกมอะค่ะ ก็จะได้ส่วนนั้นมานะคะ แล้วก็การหมุนรับโชคเนี่ยก็คือต่ำสุดของตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ บาท สูงสุดอยู่ที่ สองพัน ในกิฟต์พวกเนี้ยในของขวัญน่ะ อ่า เขาเรียกกล่องของขวัญพวกนี้ก็จะได้ อ่า คูณสองนะคะ มันมีอันนึงคูณสอง อีกอันนึงดูคลิปแล้วจะได้คูณสอง อีกอันนึงก็คือ nothing หรือไม่ได้อะไรเลยนั่นเองค่ะ มัน มันก็จะมีโฆษณาให้เราดูนะคะ ส่วน ส่วนในการแลกนะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนสองแอปนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ เอ่อ มันก็การแลกแต่ละเหรียญอะ เหรียญมันจะไม่เท่ากันด้วยนะคะ คือแบบว่าตัวนี้คือสาม สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คือกว่าจะได้ก็นานนะ เล่นเกมนานเหมือนกันนะคะ ใครขยันนี่คือได้ ได้เร็วนะ ตอนที่เขาถอนครั้งแรกนะคะ ถอนครั้งแรกเขาถอนดูได้เลยค่ะ ในวันที่ แปด เดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เงินเข้าเร็วจริง เขารับประกันได้ว่าตังเข้าเร็วจริง ถ้าใครขยันนะคะ ตัง ตังเบาเนี่ยก็จะได้ ได้เหมือนกันค่ะ ก็เป็นเงินสดแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือกิจกรรมเขาแจกหนัก เยอะมาก อันนั้นคือพันกว่าแล้ว อันนี้พันห้าได้เงินสดจริงแน่นอนค่ะ เขาก็ไม่ได้เช่นเคย เพราะว่าเขาไม่มีเพื่อน แนะนำ เขาไม่ได้แนะนำเพื่อนเองค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันเลย แต่มันจะเป็นเรทเหรียญที่สูงล้านอัพ ขึ้นไปนะคะ การเชิญเพื่อนนี่ก็จะได้ หกหมื่น คะแนนต่อหนึ่งคนนั่นเองค่ะ ก็รับโบนัสจากแบบทดสอบได้ทั้งสาม ทั้งสามแอปเลยนะ ในการแลกนะคะ ก็ตัวนี้เขาจะเอาเป็น สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวถึงตอนแรกเขาจะมาแลกทั้งสามแอปให้ดู หรืออาจจะสองแอปนะคะ เพราะว่าแอปที่สามเขากำลังพยายามอยู่ว่าจะเล่นเกมอะไร ดีเพื่อจะ ได้เหรียญเร็วๆเหมือนเพื่อนเขานะคะ ก็พยายามดันสุดตัวแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันและก็ได้ นะคะ ที่ให้เราเล่นมันจะเป็นเกมนู่นเกมนี่ ตัวที่เขาเล่นแอป นี่ค่ะ ก็จะมี ยี่สิบสอง ล้านเหรียญเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็จะได้ ส่วนตัวนี้เขาเพิ่งได้แค่ หนึ่งบาทนะคะ ในการถอนเนี่ยคือต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ เหมือนกับ แอปตัง ตังเอียง ตังเบา เป๋าตังมันเป็นคำผวน เออ โอ้ยเนาะจะเมนคักเดอีนางยก คือก็จะได้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้ว โอ้ก็จะได้นี่เขาก็ต้องรออยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะพยายามมาอัปเดตสถานการณ์ที่เขาทำไปเรื่อยๆนะคะ การแลกของเขาก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ขอจบการมารีวิวหรือการมาบอกทุกคนนะคะ ใครอยากได้ตังไปเติมเกม Free Fire หรือหาค่าขนมกินกรุบกริบจุ๊บจิ๊บนิดหน่อยเนี่ยก็เล่นสามแอปนี้ได้นะคะ ส่วนต่อไปเขาก็จะมา แนะนำเป็นแอปอ่านนิยายแล้วได้ตังค์นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำ แบบสอบถามสำหรับใครที่อยาก มีตังค์จริงๆ แต่ถือเป็นอาชีพได้ไหมเขาสำหรับเขาคิดนะ ถือว่าเป็นไม่ได้เพราะว่าหนึ่งค่าไฟเรามันก็แพงเนาะ ค่าน้ำ ค่ากิน ค่าอยู่ ถ้าใครอยู่หออย่างเงี้ย แต่ถ้าใครมีงานประจำแล้วอยากแบบว่าอยากมีรายได้เสริมจุ๊บจิ๊บก็ทำได้นะคะสำหรับเขาคิดว่านะ ก็เขาขอ อนุญาตทุกคนนะคะ เขาอยากให้ทุกคนรบกวนใส่รหัสเชิญของเขาบ้างนะคะ ก็ถ้าใครใส่ให้ก็จะก็ก็จะดีอ่ะ <laughs> ก็ก็ใครจะดีค่ะคือก็สำหรับวันนี้เขาก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะ แล้วก็เขาจะมาอัปเดตอีกที ถ้าได้ไม่ได้โกงไม่โกง เขาจะมาบอกด้วย แล้วเหมือนแบบว่ามีแบบรับสมัครเกมซอฟต์แวร์นี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหม ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเขาจะลองสมัครแล้วให้ทุกคนรู้ว่าได้ไม่ได้นะคะ หรือมันอาจจะแล้วแต่คนอย่างเงี้ย ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็ขอให้ทุกคน สู้ๆนะคะ อ่า เขาไม่มีอะไรจะพูดกับรัฐบาลชุดนี้แล้วอะก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ dislike ก็ได้ หรือไม่ไลค์ก็ได้ แล้วแต่คุณ eating หรือ <laughs> enjoy to every day อย่างนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีครับ